ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะยังคงอยู่กันที่การสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ 77 นะ ตอนนี้ผมก็ยังเป็นบ้านเลเวล9อยู่นะครับ ผมก็ได้อัปเกรดสิ่งก่อสร้างต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็ยังคงอัปเกรดราชินีธนูหรือ Archer Queen กับ Barbarian King อย่างไม่หยุดยั้งนะตอนนี้อัพไป เลเวลเท่าไหร่แล้วนะKing 19 Queen 16 นะก็อัพขึ้นไปอย่างเลเวลนะครับตอนนี้ผมได้ มันได้รีมานะสำหรับดีลประจำสัปดาห์นะผมก็เลยใช้เหรียญปล้นสะดมนะมาซื้อน้ำยาวิจัยหมดทั้ง3ขวดแล้วนะแล้วผมก็มา boost วิจัยนะครับก็ลดไป3วันนะตอนนี้ผมวิจัยทหารไปต้านเกือบหมดเลยนะครับมันช่วยได้เยอะจริงๆนะสำหรับการซื้อน้ำยาวิจัยอาทิตย์ละ3ขวดนะก็อย่าลืมมาซื้อกันนะครับผมก็ทำทั้ง3 ID นะตอนนี้ผมก็ กำลังใจวอนนะ สำหรับบ้านกลางคืนเดี๋ยวผมมาเก็บทรัพยากรก่อนนะก็ไม่ได้ปล้นเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรใหม่นะสำหรับบ้านกลางคืนนะโอเคนะตอนนี้ผมจะใช้สูตรนี้นะเป็น สูตรที่ผมดัดแปลงมาจากสูตรที่ผมเล่นนะก็เป็นกองทัพที่3นะผมจะใช้ไป93วิสา 13 วันคิลี่10ระเบิด6นะผมก็เปลี่ยน adapt มานิดหน่อยนะโดยลดวิสาลงไป1ตัวนะลดวันคิลี่ลงไป4ตัวแล้วก็ใส่ Ram Rider นะหรือคนขี่แกะเข้ามา3ตัวนะ เพื่อเอามาทำภารกิจไปด้วยนะภารกิจอีเวนต์นะครับอันนี้นะที่ต้องใช้ Ram Rider 3ตัวนะหรือคนขี่แกะนะจะได้ rune ทองคำมานะก็ เอาไปใช้กันได้นะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้ปล้นบ่อยแล้วก็อาจจะขาดแคลนทองนะเอา rune ไปกดได้หรือว่าจะกดขายเป็นเพชรก็ได้นะผมก็ช่วงนี้สะสมเพชรไปก่อนนะเดี๋ยวอาจจะไว้อัปเกรดบ้านช่วงหลังๆหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็อาจจะมาบริหารจัดการเอามาซื้อไอ้พวกตำราผู้กล้านะหลังๆพอผู้กล้ามันเริ่มใช้เวลานานขึ้นอาจจะเอาเพชรมาซื้อตำราผู้กล้าเล่มละ500นะเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะหรือตำราสิ่งก่อสร้างที่เล่มละ925นะ สำหรับอีเวนต์นี่ก็ไอเทมเวทมนต์ก็อาจจะไม่ค่อยได้น่าสนใจเท่าไหร่นะแต่ก็ทำไปก็ดีกว่าไม่ทำนะ ส่วนอีเวนต์คนงานเหมืองนะได้น้ำยาพลังมานะก็อาจจะเอามาไว้ใช้ boost ทหารนะหรือเอาไปขายเป็นเพชรได้10เม็ดนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาโจมตีนะใช้สูตรนี้นะเป็นพลธนู1นะเอามาเติมเฉยๆนะเพราะว่ามันขาด1ตำแหน่งพอดีนะแล้วก็ใช้วิซ่า12นะ Ram Rider ผมจะใช้ปกติผมใช้3นะแต่ว่าอันนี้ผมจะใช้เป็น4นะเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าอะไรทำไมนะผมไม่เอาระเบิดมานะเอาไปก้าเป็น3ตัวนะวันคิลี่6นะฮิว1ม่วง1พิษ1แผ่นดินไหว4นะไว้เปิดเจาะกำแพงนะแล้วก็ในปราสาทแคนของเป็นปลายหินนะเรียกว่าสูงสุดที่เรียกว่า3 5ตัวนะแล้วน้ำยาแช่แข็ง1ขวดนะโอเคนะก็เนื่องจากนะ บ้านหลังนี้นะผมเป็นบ้านหลังที่13นะแล้วก็ตรงหลัง13ผมนะ ก็เป็นแปลนนี้นะเป็นบ้าน9เหมือนกันนะ ก็มันเป็นแปลนแบบนี้เนาะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้นักระเบิดกำแพงเลยด้วยซ้ำนะเดี๋ยวผมจะใช้ ยาแผ่นดินไหวเจาะเข้าไปตรงนี้นะก็จะโล่งเข้าไปถึงด้านหมดเลยนะไม่มีกำแพงกันใดๆทั้งสิ้นนะแล้วผมก็จะลง ทหารเข้าไปนะ โอเคลงไปเลยกันแล้วกันนะโจมตีเลยนะ ก็เจาะเข้าไปนะครับ เจาะเข้าไปน้ำยาแผ่นดินไหว4ขวดนะตามด้วยเปกก้านะเดี๋ยวใช้พลนูเล็มขอบหน่อยนะเปกก้าเข้าไปเป็นหน้ากระดานเข้าไปนะ วิสาตามเข้าไปนะ ให้หมดเลยแล้วกันนะไม่เหลือไว้นะ ปลาหินนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใช้วันคิลี่เจาะเข้าไปด้านในเข้าด้านในหรือเปล่าครับโอเคเข้าด้านในแล้วนะ ลงยาม่วงตรงนี้นะฮิวไปหน่อยนะก็ ลืมลงยาพิษนะลงยาพิษลงยาแช่โอ้แช่ช้าไปหน่อยนะมังกรไปอย่างไวเลยนะผมก็จะลง Ram Rider เป็นเส้นไปทางด้านฝั่งนี้นะ ก็สูตรนี้นะครับเนื่องจากเป็นสูตรที่เน้น damage DPS เยอะๆนะ damage ต่อวิสูงนะทุกตัวเป็นตัว damage หมดเลยนะแล้วก็เอา Ram Rider มาช่วยนะ ในการชาร์จป้อมนะก็จะทำให้ผมคิดว่ามันโจมตีได้ค่อนข้างดีนะสำหรับสูตรนี้นะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะบางทีนะครับ กองทัพเราบางทีมันอาจจะไปติดอยู่ตามกำแพงนะก็ อาจจะ โดนสิ่งก่อสร้างการป้องกันมันยิงนะก็ไอ Ram Rider มันก็จะมาช่วยลดจุดด้อยตรงนี้นะมันจะเข้าชาร์จการป้องกันนั่นเองนะ โอเคนะเปก้าเราเหลือ1ตัวนะ Ram Rider เราหมดนะ <laughs> น่าจะทำลายป้อม เอ็กโบไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ ยังคงเหลือ วันคิลี่กับ วิสาดกับเปก้าน่าจะ3ดาวนะ ก็แต่ถ้าไม่เอา Ram Rider มาก็อาจจะเพิ่มวันคิลี่เข้าไปนะเหมือนที่ผมใช้สูตรปกตินะแต่อันนี้มันเนื่องจากมันมี Ram Rider เข้ามานะก็เล่นสักหน่อยนะสำหรับอีเวนต์นะเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ ก็น่าจะ3ดาวเลยนะ รู้สึกว่า clan ฝั่งตรงข้ามเขาเป็น clan เมียนมานะหรือ clan พม่าหรือเปล่านะครับก็เป็น clan เพื่อนบ้านนะ ก็เขาจะเน้นจัดแปลนแบบนี้นะผมไม่เข้าใจนะเป็นต่อๆนะเอากำแพงมาไว้รอบฐานหมดเลยนะที่โจมตีมาเจอแบบนี้เกือบทุกแป้นเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะขอทหารไปสักหน่อยนะแล้วเดี๋ยวก็จะมาโจมตีอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ส่วน ID นี้นะบ้านเลเวล11นะผมมันก็ได้โจมตีไปทั้ง2ดาบแล้วนะได้มา3ดาว2ดาบเลยนะเนื่องจากเจอบ้านข้ามนะครับเป็นบ้านบนๆนะบ้าน12ข้ามยับเลยนะสำหรับ clan นี้นะก็โจมตีไม่ยากนะโจมตีง่ายนะรอบนี้น่าจะชนะใสๆนะดูทรงแล้วนะถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะโจมตีต่อนะก็ใช้สูตรเดิมนะแต่เปลี่ยนเป็น Ram Rider เหลือแค่3นะแล้วก็เอานักระเบิดกำแพงมา6ตัวนะเพราะว่าถ้าเป็นไหนที่อาจจะต้องเจาะกำแพงนะต้องใช้นักระเบิดกำแพงเข้ามาช่วยนั่นเองนะนี่นะ ผมก็โจมตีกันไป ลาบไปเลยนะเดี๋ยวดูให้ดูบ้านหลังที่1กับหลังที่2นะ ก็เขาเป็นบ้านข้ามนะก็ยังไงนะครับฝากเพื่อนที่เข้ามารับชมกันแล้วนะอย่าลืมกดติดตามให้กันหน่อยนะก็ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปเรื่อยๆนะตอนนี้ก็ผู้ติดตามครบ 1,000 แล้วนะก็พยายาม อยากจะให้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะโอเค เดี๋ยวผมจะโจมตีหลังไหนนะดูขอดูก่อนนะหลังที่8เดี๋ยวดูหน่อยนะเป็นบ้านแล้ว9เหมือนกันฮะเดี๋ยวขอดูหลังล่างๆหน่อยนะเผื่อว่ามีบ้านหลังไหนที่เป็นบ้านฟรีแล้วเพื่อนเราอาจจะยังไม่ได้โจมตีนะ ก็ไม่มีนะส่วนใหญ่เป็นบ้านไม่ฟรีนะนี่นะกับอันนี้นะก็เดี๋ยวรอเพื่อนมาตีนะโอเคทุกหลังที่มีจดหมายบ้านฟรีก็โดนตีไปหมดแล้วนะก็การจัดระเบียบแคนแบบผมนะมันก็ดีอย่างนี้นะบางทีเราไม่ได้ว่างมาตีเราอาจจะรอเวลาที่เราว่างก็มาตีก็ยังไม่โดนแย่งบ้านนะแล้วก็บ้านที่เหลือก็จะโดนตีไปล่าหมดแล้วนะสำหรับบ้านฟรีก็ไงเพื่อนมาซ้ำอยู่แล้วนะใครที่เปิดดาบแดงไว้ก็ไม่ต้องมาตีนั่นเองนะหรือว่าเขาว่างเดี๋ยวเขาก็เข้ามาช่วยตีนะก็ดูกันไปนะโอเคหลังนี้ยังไม่ได้3ดาวเนาะผมจะเข้ายังไงนะก็เดี๋ยวเข้าฝั่งนี้นะครับฝั่งที่มี Archer Queen นะ โอเคโจมตีเข้าไปนะ ทหารพร้อมนะครับแต่ว่าถ้าสูตรนี้นะถ้ามี Archer Queen กับ Barbarian King มาด้วยยังไง3ดาว 100% นะอันนี้เราไม่ได้มี Archer Queen กับ Barbarian King นะก็ มันค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่พอสมควรนะครับสำหรับการไม่มีผู้กล้าเนาะ โอเคผมจะออฟไปตรงนี้นะ จะออฟไปตรงนี้มันครอบคลุมลึกมากนะข้างในก็โล่งไปหมดเลยนะ ลงไปกล้าไปฮะวิสาตามไปให้หมดนะไม่ต้องเหลือไว้นะหรือใครจะเหลือไว้ก็ได้นะ เราไปช่วยเก็บช่วงท้ายนะ ระเบิดแพงเจาะเข้าไป ปราสาทแคนออกมาแล้วเป็นมังกรนะแช่ที่มังกรหน่อยนะ ลงยาม่วงยาหิวไปนะบูทหน่อยนะเดี๋ยวมันตายหมดนะตรงนี้นะ โอเค ลง วันคิลี่เข้าไปลืมลงวันคิลี่นะ <laughs> ก็ลง Ram Rider เข้าไปช่วยเคลียร์นะช่วยเคลียร์สิ่งก่อสร้างนะ ก็ผมอาจจะลงน้ำยาม่วงน้ำยาฮิวค่อนข้างที่จะตื้นกันไปหน่อยนะความจริงถ้าลงข้างในก็อาจจะดีกว่านี้นะแต่เนื่องจากมังกรมัน ออกไปเป่าถึงตรงนู้นแล้วนะผมลงทหารช้าไปหน่อยนะ ก็ถ้าไม่รีบลงเดี๋ยววิสาดเราปลาหินเราโดนเป่าหายหมดนี่จะยุ่งนะ Ram Rider เหลือ1ตัวนะ ก็ Ram Rider ผมไม่ค่อยอยากเอามาเยอะเนาะเพราะว่าไม่มีผู้กล้านะอย่าง Archer Queen เนาะถ้าเราเอามาเยอะเกินไปนะครับ wizard ที่เราพกมามันจะน้อยเนาะ แล้วเราก็อาจจะต้องลด Valkyrie ลงไปลด P.E.K.K.A ลงไปนะครับ มันก็ไม่ค่อยโอเคนะ สำหรับสูตรนี้นะถ้าไม่มีผู้กล้ายังไงครับ Ram Rider เอามานิดเดียวพอนะเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะ Ram Rider มันเป็นเหมือนหมูนะมันเป็นโจมตีภาคพื้นดินนะ มันไม่สามารถที่จะกำจัดปราสาทแคนด้วยตัวเองได้อยู่แล้วนะถ้าเจอผู้กล้าก็กำจัดไม่ได้ผมไม่ได้3ดาวนะสำหรับการโจมตีรอบนี้นะ ก็มันเป็นเพราะผมลง ยาม่วงยาฮิวเร็วเกินไปด้วยนะ ไม่ได้นะครับรอบนี้ถ้าเป็นเอาผู้กล้ามานะยังไงน่าจะได้นะ3ดาวนะ โอเค ไม่ได้ดาวไม่ได้ดาวเพิ่มมานะเดี๋ยวผมฝึกทหารเพิ่มเข้าไปนะก็ ใช้สูตรนี้แหละเอามาทำอีเวนต์ให้เสร็จนะแล้วเดี๋ยวผมก็จะไม่ได้เล่น Ram Rider แล้วนะรู้สึกไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะเอาเล่นสูตรปกติเราดีกว่านะ โอเคเดี๋ยวผมจะเอา ID บ้านข้ามนะเอามาโจมตีเพิ่มซ้ำดาวนะ วิจัยลูกกระจอกเสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยววิจัยลูกกระจอกต่อไปอีกนะผมก็จะพยายาม ดันให้มันถึงเลเวล8นะเดี๋ยวมา boost เป็นซูเปอร์ลูกกระจอกนะมาเฝ้าบ้านตอนนี้ก็อัปเกรดขึ้นเลเวล6นะเหลืออีก2เลเวลนะก็เนื่องจากใช้น้ำยา boost นี่นะน้ำยา วิจัยนะช่วยให้การวิจัยเร็วขึ้นเยอะนะอาทิตย์ละ3วันเลยนะก็ตอนนี้ผมใช้หมดแล้วแหละก็กดไปชั่วโมงนึงมากดทีนึงนะโอเคสำหรับ ID นี้นะผมก็ได้ตั้งเป็นเปิดแดงไว้นะสงครามแคนก็คือไม่เข้าร่วมนะแต่ว่าผมก็เอาลงนะเนื่องจากผมว่างนะเดี๋ยวผมก็เอามาตีซ้ำอยู่แล้วนะ เก็บดาวเพิ่มเข้าไปนะ โอเคเดี๋ยวผมไปตีบ้าน หลังที่8เหมือนเดิมแล้วกันนะ ก็นี่นะ โจมตีนะตกลงนะใช้สูตรนี้นะ ไม่มีแรมไรเดอร์นะ <laughs> ใช้เป็นเปก้า2นะก็มาโจมตีบ้านเล็กนะก็ผู้กล้าเราก็เลเวล1หมดเลยนะ ก็ผู้กล้า จ้องจะซวบบ้านคุณนะโอเคนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปนะเข้าทางเดิมไปแล้ว เอาไงดี เข้าทางเดิมไปแล้วกันนะไม่สนใจนะเปิดไปเหมือนเดิมเลยนะ ไปฮะ ส่งทุกอย่างไปให้หมดฮะ สโลไปหน่อยฮะ สับเข้าไป วูด ฮิวม่วงไว้บ้านใหญ่มาตีไม่ได้3ดาวนี่ก็ ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> บ้านข้ามก็จริงนะแต่ทหารก็มันค่อนข้างเวลเยอะนะ แล้วก็มันทหารมันเยอะนะมีเจ๊แล้วแชมเปี้ยนมานี่ก็ไล่ ยิงไล่ โจมตีป้อมป้องกันไปก็แทบจะหมดแล้วมั้ง อ๋อแช่ช่วยเจเข้าไปหน่อยนะ นี่นะผู้กล้าเลเวล1ทุกตัวนะไม่เน้นอัปเกรดการโจมตีนะเน้น ไว้ส่งทหารนะสำหรับบ้านหลังนี้นะ ก็พยายามที่จะอัปเกรด ทหารให้มัน ได้มากที่สุดเนาะก็อัปเกรดลง ทำงานเนาะห้องทดลองอัปเกรดพวกลงทหารขึ้นไปนะแล้วเดี๋ยวพอมันอยู่ตัวแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเกรดการโจมตีนะแล้วเดี๋ยวก็มาช่วยการโจมตีนะช่วงนี้ก็เอามาลงวอลช่วยเก็บดาวไปได้นะโอเคเดี๋ยวผมขอทหารหน่อยนะก็เดี๋ยวมาโจมตีเก็บอีกสักบ้านหนึ่งนะเพิ่มดาวมาอีกสักหน่อยนะ ส่งทหารให้ตัวเองแป๊บนะครับ ส่งไปนะอันนี้เขาขอแผ่นดินไหวครับผมน่าจะไม่ได้ผลิตนะสำหรับไอดีนี้เดี๋ยวขอผลิตแผ่นดินไหวเพิ่มเพื่อแจกเพื่อนหน่อยนะ โอเค ไปฮะโจมตีอีกสักดาบหนึ่งนะ วอลนะครับ ก็เมื่อกี้หลังที่8นะ ก็เดี๋ยวโจมตีหลังที่9ต่อไปนะ สอดแนมสักหน่อยนะ จะสอดแนมเพื่ออะไร เข้าไปเลยนะ โจมตีแบบชิวๆนะ สำหรับการโจมตีบ้าน ใหญ่มาตีบ้านเล็กนะ กระทืบบ้านเล็กนะ <laughs> โอเคเข้าไป ลงทุกอย่างที่มีฮะ ไม่ต้องสนอะไรฮะ ลงไปให้หมดนะ ลงให้เกลี้ยงฮะ เปิดเข้าไปข้างในฮะ ไป วันคิลี่เราบุกเข้าไป ตะลุยเข้าไปฮะ ฮิวไปสักหน่อยนะ ม่วงไปสักหน่อย ยาแช่ยาพิษไปสักนิด แล้วก็ม่วงไปสักนิดนะ ง่ายๆเลยฮะ โจมตีบ้านเล็ก ก็รู้สึกแปลกๆนะ รู้สึกแข็งแกร่งแปลกๆนะ มาโจมตีบ้านที่มันเล็กกว่านะ นี่ก็ได้3ดาวมานะ ก็ รอบนี้ War Clan ผมนะ ผมก็ความจริงผมต้องการลง 50 หลังแหละ แต่ว่าตอนที่ผมกด War นะ สมาชิกไม่เต็มนะ แต่ตอนนี้เต็มแล้วนะ ก็รอบหน้าน่าจะได้กดนะ ถ้าไม่ผิดพลาด ถ้าไม่มีใครทำผิดกฎก็น่าจะไม่ได้คัดคนออกนะ ก็อาจจะได้กด 50 คนนะ มันจะได้ค่าประสบการณ์เลเวล เยอะนะ แคนก็จะโตไวนะ รอบที่แล้วชนะมานะ รอบนี้น่าจะชนะอยู่นะ เดี๋ยวผมขอ ฝึกเป็น Ram Rider ไปไว้ทำภารกิจอีเวนต์นะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูบ้านเลเวล9นะ มีอะไรอีกไหมนะสำหรับวันนี้นะ ก็น่าจะไม่มีนะ ทุกอย่างก็หมดแล้วนะ ก็เนื้อหาในคลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part ถัดไปพรุ่งนี้บ่าย 3 โมงตรงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ